สวัสดีค่ะ ช่อง Yana Tason นะคะ วันนี้นาจะมานึ่งปลา ภาษาไทยไม่รู้เรียกปลาอะไรเนาะ หมาเหยา เขาเรียกว่าหมาเหยาหยีนะคะ อันนี้จะเป็นปลาทะเลเนาะ เขาจะมีเบ็ดเกี่ยวทุกตัวเลยนะคะ เวลาเราทำความสะอาดเราต้องดูนิดนึง กลัวบาดมือเนาะ เวลาเอาเบ็ดออกจากปากเขานะคะ ทีนี้มาดูส่วนผสมที่นาจะทำนะคะ นาจะใช้เป็นนี่ อันนี้เขาเรียกมินสีนะ มินสีก็คือเขาเรียกอะไรอะ บ้านเราเขาเรียกอะไร น้ำ มินสีก็คือเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวหน่อยนึง อันนี้นาทำให้ดูนะ จริงๆ นาเตรียมไปเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็ขิงนะคะ ขิงก็ซอยแบบนี้นะคะ ซอยให้ละเอียดนะ ใช่ อันนี้คือขิงซอยนะคะ ขิงซอย ส่วนอันนี้ก็สับให้เขาละเอียดนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราไปวางข้างบนน่ะ เขาจะได้เข้ารสชาติปลาเนาะ เขาจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ที่นาทำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนขิง นาก็จะไปวางที่ตัวปลาเลยนะคะ นี่ขิงนะคะ ขิงนี้น่าจะใส่เยอะนิดนึง เพราะว่ามันเป็นปลาที่ไม่ค่อยสดนะ ปลาที่เขาเกี่ยวเบ็ดมาแล้วนะ ก็เลยใส่ขิงนิดหนึ่งเพื่อที่จะไม่เหม็นคาวนะคะ เพื่อไม่ให้มีกลิ่น อันนี้คือเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้ มินสีเมื่อกี้ที่นาหั่น นาจะใส่เป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อน 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊ว 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็เป็นน้ำมันพืช น้ำมันพืชอีก 1 ช้อน รสดีอีก 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนชา ทีนี้ก็มาคลุกให้เข้ากัน แล้วก็หั่นหอม ต้นหอมตัวใส่นะคะ ต้นหอมใส่ แล้วก็ชิมรสนะคะ อันนี้นาชิมรสแล้ว อร่อย นี่นาจะมาเทใส่ตัวนี้นะคะ เราจะมานึ่งปลาค่ะนะคะ เทใส่ตัวนี้เลย ราดไปเลยนะคะ ราดไปเลย ใครเคยทานมั่ง เราจะใช้เป็นปลาอะไรก็ได้นะคะ ปลาอะไรก็ได้ แล้วก็ทำน้ำจิ้มเหมือนที่นาทำนี่แหละ เขาเรียกน้ำจั๊บ ราดลงไปเลย ทีนี้ก็เอาไปนึ่ง ขอให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใช้เวลานึ่งประมาณ 10 นาทีนะ อยู่ฮ่องกงเนี่ยเวลาเราไปซื้อปลาเราต้องถามพ่อค้าด้วยว่า ปลาที่เราซื้อเนี่ยใช้เวลานึ่งกี่นาที เขาจะรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาสดหรือปลาที่เขาไม่สดนะคะ จ้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีนึ่งกันเลย ไม่ยากนะคะ น้ำเดือด วางลงไปใช้เวลา 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ไฟแรงเลย นาเอาปลาไปวาง แล้วก็ 10 นาทีนะคะ ปิดฝาก่อน นี่ 10 นาทีแล้วก็ค่อยมาดูกันนะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะ 10 นาทีก็เอาต้นหอมลงไปเลย ต้นหอมนี่สดๆนะคะ เอาลงไป แล้วก็แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Yana Tason ด้วยนะคะ วันนี้นึ่งหมาเถาหยีคือปลาทะเลนะคะภาษาไทยนะไม่รู้เรียกปลาอะไร ขอบคุณมากค่ะ